สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาดูอัปเดตครับอัปเดตการทำรั้วนะครับทำคอกหมูป่าของผมนะว่าช่างทำอะไรครับวันนี้ครับผม เราก็เริ่มไปอีกขั้นตอนหนึ่งนี่เขาเริ่มติดตาข่ายแล้วนะครับ เชื่อมตาข่ายใส่แล้ว แต่แปลกก็ทำไมเขายังไม่เขาไม่เทคานครับผม นะครับ เชื่อมยากเลยพอสมควร ครับเพราะว่าลวดมันขาดเร็ว ครับ อืม นี่ครับใส่เหล็กคานข้างล่างแล้วก็เริ่มติดตาข่ายแล้ว แต่แปลกทำไมไม่เทคาน เขาจะใช้วิธียังไง หรือจะเอาอิฐบล็อกมาวางบ่ นี่ครับ หรือเขาจะเททับโอ้น่าจะใช่ น่าจะเอาแบบมาวางแล้วก็เททับเลย นะครับน่าจะเป็นไปได้ น่าจะเป็นไปได้ครับน่าจะเป็นไปได้ ครับวางนี้เสร็จแล้วก็ตั้งแบบรอบมาเหล็กแล้วก็เทเลย นะครับแต่เราก็จะนำเหล็กตัวนี้กลับมาใช้ประโยชน์ไม่ได้นะแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวรอไปลุ้นกันครับผม เขาน่าจะแบบนี้นะ เขาน่าจะวางเหล็กอันนี้ก่อนดูแล้วนี่ แล้วก็เอาแบบว่างแล้วก็เททับเหล็กอันนี้ มันก็เอาเหล็กขึ้นมาใส่บ่ได้แล้ว แต่เขาขันเขาบ่จะเอามาใส่อย่างกระบุเป็นหยังตายกลับเลย
เลขไหน
เหล็กตัวท่อนข้างล่างอะนะ
เลขไหน
เหล็กกล่องอะนะ
เขา น่าจะเอาทับซะเลย
เออหมายถึงว่าเอาแบบใหม่ว่างแล้วก็เทเลย
หรือซั่นก็เอาอิฐบล็อกมาวาง
แล้วก็คุดลงไปสักหน่อย
มันมาเห็นอะไรหรือเปล่า
อืม
มันพอในม้วนอ่ะนะเป็นตาบ่พอให้เอาเอา
พอคนหาสิบเมตร สามสามสิบเมตรสามสิบเมตร
หนาสิบหนึ่งได้
จากนี้มานี่ก็บ่ฮอดสิบเมตรเนาะ
มันก็เหลือน้อยนึง
มันยังยาว นะครับตอนนี้ลุ้นอยู่นะครับผมตอนบ่ายเขามาทำอีกครับ เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปครับ โอ้ตอนนี้มาถึงช่องที่สามแล้วครับ เมียว่ามันสิพ่อบ่วะไอ้ก็พ่อแล้ววะอ้อมนี่บ่ได้ฮอดสามสิบเมตร นะครับเชื่อมตาข่ายใส่
อันนี้ข้างนี้นะมีหาเม็ดหาเม็ด
อ่า
อันนั้นหกเม็ดพอดีอันนั้น
ทั้ง บ่
เป็นเป็นเป็นอะไรบ้างเป็นสิบเอ็ดเม็ด
สิบเอ็ดเมตร
ทั้งนี้ทั้งทั้งเม็ด
ทั้งนี้ประมาณเก้าเมตร
นี่เม็ดเป็นหนึ่งห่อนี้เนาะ
อืม
เม็ดห่อนี้
อืมอันนี้ก็หก
เม็ด ตีว่าสิบเม็ด
ประมาณสิบ สิบเมตร
สิบเม็ดก็เป็นเท่าเนาะ
เป็นเศร้า
เท่าเป็นสามสิบ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ลบออกหนึ่งเดี๋ยวหาประตูฮะก็พอดีสามสิบพอดี
ดูยังเอายังยังไง
เล็กอยู่นะ
เล็กอยู่บ่
อืม
โอ้ยหอนหอนหอนเข้าโคมกันหอนเงี้ยเงี้ยเลย
คือแดดเธอมันนี่
กูปล่อยงูเอางูกินน้ำเมื่อกี้นี่
เออ
งูไปกินน้ำกุตะวันนี่ เอาลงไปข้าวใส่
โอ้ กันหมูไปตำตะไคร้อันนี้ขาดใส่ขี้โพดหมูนะมั้งเนาะ
ไปตาม
อ่า อันนี้ใส่อันไหนให้เนี่ยได้มองนะตัดให้เนี่ยครับ
ใช่อะไร
มันอยากห่างบนมอง
ใช่กล้องบ่ได้
เอาเล็กกล่องอะไรใส่
ไอ้เล็กเติมมันบ่
เออ เพราะว่ามันยาวโพดมันอยากแอน
เดี๋ยวเล็กกล้องใส่ก็ได้
เออเล็กกล่องตั้งขึ้น นี่ครับเริ่มจะเป็นคอกแล้วครับผม เอ็ดไปมาผัดงามเมียวมานอนเป๋อยู่นี่บ่ต้องเลี้ยงอย่างบ่
เอ้ยจอมมันบอกว่าปีมันนอนอยู่มันบอก กินได้อยู่นะ
เย็นดีแล้วมีกกไม้อ่อมอยู่ กล้วยต้นนี้ก็ปลูกไว้ แตกงอแล้วนี่ มักปลูกได้ข่อยปลูกทั่วทีบทั่วแดน นี่คืออัน นี่ครับ
จะแปลงไหน
มันหนาเพื่อก็ได้ติ
มึงไปกินต้มไก่ของเขาหน่อยจะเมาแล้ว
โอ้ต้มไก่ไผ่
ต้มไก่ขึ้นมาปั่นเลยนะ
เออเออเออ โอ้ออกซองนอแล้วเนาะกล้วยเนาะ นี่ครับช่างพักก่อนนะครับช่าง หกเมตรหาเส้น นี่ครับตอนนี้กำลังวัดเพื่อจะตัดนะครับ ตัดตาข่าย รั้วไปเชื่อม หกจุดศูนย์ห้า
เราเขาที่ว่าว่ะ มาขอว่า
หมดคอบ่ หมดคอก็ต้องไปตัดทางหน้าออก ได้อยู่แล้วดึงใส่กันเอา
หายแล้ว
ฝ่ายนู้นก็กำลังเชื่อมอยู่นะครับผม แต่แดดมากเลยเพื่อนๆวันนี้แดดจัดครับ มันก็ยังสลับบดอยู่ได้มีบดอยู่ ตอนนี้กำลังทำฟาร์มหมูนะครับ ของพวกเรานะครับฟาร์มหมู wangkham family เดี๋ยวผมจะขึ้นป้ายว่าวังคำฟาร์มนะครับผม เสร็จแล้วก็เฮ็ดหัวทั้งหลังเลี้ยงงัวแบบนี้เนาะมันครบฟาร์มแล้วเนาะ งัวแล้วก็แพะเลยที แกะแล้วมัน ใช้วิธีการเชื่อม นะครับแต้มไว้นะครับผม วันนี้ก็ ทำประตูเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทำประตูเรียบร้อยแล้ว นี่ครับทำประตูเรียบร้อยแล้ว รั้วฝั่งนี้ก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้จะมาเชื่อมด้านหลัง วันนี้จะมาเชื่อมด้านหลัง ช่างนะครับขึงตาข่ายเรียบร้อยแล้ว นะครับกำลังจะมาเชื่อมตรงนี้ ช่างผมเนี่ย แปลกกว่าเพื่อนก็คือถ้ากลางวันจะมองเห็นนะครับ แต่มืดครึมๆมาจะมองไม่เห็น เนื่องจากว่า ช่างโปนี่เอาเมียแต่เด็กนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก ใส่นี่เข้าไปกับหมาก็ยังผ่านบ่ได้แล้วมันนี่ ได้การแล้วมัน ก็ได้เบิ่งในแง่งหมูย่างไปทำงานแต่เช้าครับยามมาย่ามมื้อแลง ครับใช้วิธีการแต้มนะครับเอาเหล็กยึดไว้
ต้องใช้มือนอนแล้วคนนี้
นะสงสัย ครับตอนนี้กำลังเชื่อมนะครับผม แตะติดติด เอาให้อยู่
ทั้งที่มันสิไปหาเฮ็ดงานเนาะบอยก็ได้ ก็เล่นไก่ตีดูบ้าน
ตอนนี้ช่างกำลังวางแบบนะครับผมตอนนี้ นะครับเพื่อจะเทพื้นนะครับเทเอ้ยไม่ใช่เทพื้นที่เทคานนะครับ เทคานคอกหมู ตอนนี้นะครับผม นี่ครับ กำลังวางแบบ ก็จะเท ทับเหล็กเลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ช่างก็ ผสมปูนได้แล้วนะครับ ไปเอาทรายมาแล้วเพราะว่าฝนซาแล้วนะครับแต่ไม่ได้หยุดหรอกนะครับแต่ฝนซาแล้ว ปูนสองคนเนี่ยปูนข่อยย่อกับเท่าเสียโกว่าน ปูนเออมันหาสิบโลได้ตัวนี้มันหนักเลย ครับ เดี๋ยวช่างก็ไปยกปูนก่อนนะครับผม เอาหินใส่น้ำหลังบ่ โอ้โหช่างจอยในมืออาชีพเรื่องยกปูนครับ พิงสลังมาเลย ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับเป็นปูนปอร์ตแลนด์นะครับ ปูนเทอย่างดีเลยกลัวหมูป่ามันจะออกนะครับผม ของมาตรฐานนะครับ เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนนะครับ ขายได้ก็ขาย ถ้าเกิดคลอดลูกก็ขายลูกมัน
มันหาหากัน
บ่พ่อบอกคือไหน
ไม่ได้ถึงได้ได้
หินเนาะ
พอที่หลายเนาะก็ได้ นี่คือมันบอก
นี่ครับผสมครึ่งลูก ปูนนี้สูตรเข้มข้นแข็ง
เรื่องเงาได้หมดเลย
เบิดบ่เฮือนเจลุงบ่มีบ่เรียกเบิ่ง หินไหม
แต่มันก็สะบนเลยวะ เขาไม่ได้หนาไปสู่เขาขั้วที่ขั้วที่
อืม ครับ
ตอนเขาที่เขาไปที่
นี่ครับสูตรผสมก็ต้องผสมปูนกับทรายก่อนนะครับ ให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่อยลงด้วยหินแล้วก็ ใส่น้ำเติมน้ำเข้าไป ยังหน่อยอยู่บ่ยังหน่อยอยู่เนาะ หน่อยก็ใส่อีกไม่ยากดอกปูนบ่ได้แพงดอกจะสอบร้อยหกสิบห้าบาท
ไม่น้อยได้ตอนนี้
นะ
ไม่การแล้วด้วย
บ่ อยากสมดุลแล้วมันบ่เป็นนะ ปูนคือน้ำยาประสานนะครับ
เมื่อกี้เขาก็ต้อง เป็นสอบก็ ก็กลุ่มเครื่อง
อืมโอ้นี่นี่
ก็ก็ไฟตัวนี้ตัวทุก
เทคนิคผสมปูนนะครับ หินมาแล้วครับหินก็ที่ดีที่สุดเขาบอกว่าเป็นหิน ลูกกรวดจากแม่น้ำโขงนี่แหละครับดีที่สุดแล้ว ดีกว่าหินที่ระเบิดจากภูเขา เพราะเกิดจากการหลอมตัวมาหลาย ร้อยปีนะครับก็จะเป็นก้อนเล็กขนาดนี้
ดังได้พอเลย
เอ็นเอ็นนะ ผสมให้เข้ากันนะครับคลุกให้เข้ากัน เดี๋ยวสิถมทนทางมันอ้อมเข้ามาได้ทั้งทีอยู่ ปีต่อไปมันจะเอารถเขามาได้ทั้งหลังเลย อืม
เป็นเรื่องเนาะ
แม่น ผมทั้งพี่ก็ได้ยังบ่เสียให้หน้าทั้งพี่ มันมีเป็นโล่งอยู่ แดดมันลงไปอีกเลย อืม
ไปว่า รุ่งเช้าไป
บ่แดดมันลงลงไปหาเลยกเสาไฟฟ้าไปจักหน่อย
อันนี้ข้างยังไปกันเลย
ของเพิ่นนั่นแหละครับ ทางนี้ก็แบ่งคนละครึ่งนะทางนี้ก็คนละครึ่ง
แบ่งเป็นเป็นหลงหลง
อืม ครับมันเป็นสอง โฉนด
อ๋อผู้ใดแบบไม่น่าหรอกว่า
เปิดแล้ว อ่ะน้ำรุดนะมา คือบ่รุดนะคือต่ออยู่นี่ เดี๋ยวไปเบิ่ง